พาเที่ยวเมืองที่อันตรายที่สุดในยุโรป น่ากลัวมากนะ มีทั้งกราฟฟิตี้ มีทั้งแบบขยะ ขับแบบแรงมาก รถจะหลุดเป็นชิ้นๆ ได้ยินเสียงว่ากึกกึกกึก
แล้วหนึ่งเสียงอยู่ ทำไมกูต้องโดนแท็กซี่ไถตังค์ตลอดเวลาวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เก้า
มิเตอร์คือ เก้าจุดห้า เขาคิดเท่าไหร่
หรอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง tabbii.K วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมือง Naples กันค่ะ ซึ่งเมืองนี้เขาบอกเลยว่ามันติดทะเลใช่ไหมคุณโอ๊คและมันสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้เราต้องนั่งรถไฟไปค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเอากระเป๋าพวกนี้สามใบใหญ่ๆเนี่ยไปฝากก่อนที่ bag storage นะคะ มันก็จะมีเหมือนแบบตามที่ต่างๆ มันก็จะมีที่ให้ฝากกระเป๋าเนาะ เพราะว่าถ้าให้เราขนไปทั้งสามใบเพื่อที่จะแบบไปขึ้นรถไฟมันก็ไม่สะดวก โอเค เดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝากก่อน แล้วก็ไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ Naples I'm here นี่จ้ะ เราจะฝากทั้งหมดหนึ่งใบสองใบนะคะ แล้วก็สามใบใบนี้นะ ที่ร้านนี้ค่ะ Deposito Bagagli ฝากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าต่อหนึ่งใบอยู่ที่ หกจุดห้า ยูโรต่อวันนะคะ ซึ่งแทบจะฝากไว้ที่นี่ สาม วัน แล้วตอนนี้กำลังจะไป train station แล้วเดี๋ยวคุณโอ๊คจะพาไปกินของโปรดแทบอีกแล้วก็คือ เค เอฟ ซี ไป train station กันค่ะ โดยเราจะเรียกแอปใหม่นะคะ ชื่อแอป Free Now ใช่ไหมคุณโอ๊ค
Free Now ครับผม
ถูกกว่า Uber เท่าครึ่ง ปกติอะ Uber ไป train station ประมาณกี่เหรียญนะ ยี่สิบ กว่าเหรียญใช่ปะเธอ อันนี้อยู่กี่เหรียญ
สิบถึงสิบห้ายูโร
สิบถึงสิบห้า ถ้าเกิดเป็น Uber อยู่ประมาณ ยี่สิบ ถึงเกือบ สามสิบ ก็คือถูกกว่าเท่าหนึ่ง
แต่มันต้องสมัครแอป ต้องมีเบอร์ของยุโรปซื้อเบอร์มาเลย
ใช่ ถึงแล้วนะคะ Train Station ซึ่งที่นี่นะคะเขาให้ออเดอร์แบบผ่านเครื่องอย่างนี้นะคะ เหมือนที่อเมริกาแล้วก็หลาย ๆ ประเทศนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด ยูโร มาแล้วนะคะ นี่ไก่เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆไก่ original ที่ในเมืองไทยนี่แหละ เฟรนช์ฟรายชีสแล้วก็ใส่เบคอนนะคะ hot wing นะคะ ก็คือปีกไก่เล็กๆ ขาดไม่ได้ก็คือสลัด ต้องกินสลัดนะจ๊ะอืมดีมาก
จริงเหรอ
แอปสั่งซอสมาสองซอสนะคะ ก็คือ Smoky Barbecue กับ Too Hot for You นะคะ รสเหมือนทาบาสโก อันนี้เป็นมื้อแรกจริงๆนะที่แบบได้กิน เค เอฟ ซี ในนี้ สามวันที่ผ่านมาก็คือกินแต่พาสต้าจิ้มซอสบาร์บีคิวก่อน
อย่าให้ขนมปังมาดูเราทำดิ
รสมันคล้ายๆไก่ original ที่ไทยแต่ว่าความเครื่องเทศจะน้อยกว่า หลังจากที่กินอาหารอิตาลีมา สามสี่ วัน คนอิตาลีเขาจะกินรสชาติแบบค่อนข้าง plain จืดนะ
เดี๋ยววันตั้งแต่ถ้าเกิดสั่งอะไรเป็นชีสชีสอะ
อืม
รสชาติจะจัดดี
อืม อร่อยมาก ฟินมาก คือต้องบอกอย่างนี้นะคะ อิตาลีเป็นประเทศที่ค่อนข้างแบบคนอพยพมาเยอะ
แป๊บนึงนะขอ
ไม่มีตังค์ก็เยอะ เพราะฉะนั้นนะก็ต้องระวังตัวนะคะ เวลาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เกียร์นั่งๆอยู่ใช่ปะ มีผู้หญิงเดินมา เขายังไม่เห็นว่าแทบมีอาหาร เขาเดินมาหาผู้ชายตรงข้างๆเขาบอกขออะไรกินหน่อย ผู้ชายเขาก็หยิบเป็นไฟรายไปให้กิน เออ แล้วก็นางก็เดินออกไป แล้วนางก็ไปช้อปปิ้ง งงไหม ต้องเร่งเวลานะจะตกรถไฟ แทบเคยตกรถไฟที่ไหนรู้ป่ะ สโลวาเกีย ตกแล้วคือแฮงก์ก็ตื่นมาอ่ะจองใหม่ ตกอีกรอบ แล้วก็จองใหม่ ตกอีกรอบ สรุปนั่ง Uber ข้ามประเทศเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นไก่อีกแบบนึงนะคะ เป็น hot wing ซึ่งอังกฤษก็แทบก็จะกินแต่อย่างเงี้ย เพราะมันอร่อย ความกรอบก็เหมือนเหมือนไก่ที่ไทย แต่จะไม่มีความเผ็ดเลย ไม่ได้กินสลัดเลย ช่วงนี้ต้องกินหน่อย เห็นแทบกินเยอะอย่างนี้นะคะ จะไม่มีตัวช่วยก็ไม่ได้นะคะ ตัวช่วยหลักก็คือ อมรี เอช เอส นั่นเองนะคะ คุมหิวอิ่มไวบล็อก burn ไขมันและแป้งที่สำคัญยังช่วยเรื่องลดโซเดียมแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะกินของรสจัดของเค็มเนี่ยไม่ต้องห่วงจ้ะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรีบขึ้นรถไฟจ้ะ คนเยอะมาก ไฟก็คือจะจอดแบบนี้เลย ไปจ้า Naples
สถานีรถไฟเขาดีเนาะ
ดีส่วนใหญ่ในยุโรปจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ได้ที่นั่งแล้วนะคะ กระเป๋าก็จะวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะจ๊ะ ถึงแล้วค่ะ กระเป๋าเยอะๆนะคะ เขาก็จะใส่กระเป๋าไว้ตรงนี้นะ ใบใหญ่ๆ เมืองก็ดูแบบขมุกขมัวนะ เมืองดูเศร้ามาก ดูเศร้าๆ นี่นะคะ วันนี้เราอยู่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ น่ารักมาก ซึ่งเจ้าของอ่ะเขาแนะนำดีมากเลยว่าในตู้เย็นอ่ะสามารถกินอะไรก็ได้นะ มีทั้งโยเกิร์ตทั้งอะไรแล้วมีเครื่องทำกาแฟค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบห้องกินข้าวนะคะ มีเค้ก แล้วก็มีพวกขนมให้กินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ให้ผมอธิบายสถานการณ์ก่อนว่าตอนแรกอะเราอะจองเป็น Airbnb มาแล้ว Airbnb ของเราอะ
อืม
ห้องน้ำพัง เจ้าของเขาก็เลย set up เรามาให้ที่นี่
อืม
ถ้าเกิดราคาของ Airbnb เรานะ
น่าจะประมาณ ห้าพันไหม
ประมาณสี่ถึงสี่พันถึงห้าพัน
นี่นะคะ ห้องที่เราอยู่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบสบายๆ แต่ตู้อาบน้ำคือโคตรใหญ่น้ำแรงมาก เพราะเมื่อกี้แบบล้างเท้าเรียบร้อยนะคะ ดูดิ ตู้ใหญ่มาก อันนี้อยู่ที่ชั้นห้า เราสามารถมองวิว Naples ได้แบบนิดๆหน่อยๆ มาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแทบจะพาเดินถนนที่ชื่อว่าเวียซานตาบริจิดานะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีร้านขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ คนก็จะครึกครื้นประมาณนี้ ก็จะมีร้านขายของแบรนด์เนมด้วยแบบ Swarovski รองเท้าเทนซินิสอะไรเงี้ย ซึ่งที่ไทยไม่มีนะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า Naples เนี่ยเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดอันดับหนึ่งของ
อิตาลีครับผม
อิตาลีนะจ๊ะ เป็นเมืองที่อันตรายอันดับ เก้าสิบเอ็ด ของโลก ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับเมืองไทยแล้วอะเมืองไทยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นะคะ
แบงคอกนี่ปลอดภัยไปเลย
แบงคอกนี่คือดูปลอดภัยไปเลยนะ อันตรายที่สุดในยุโรปใต้ปะ
province นะครับผมไม่ใช่แค่ตัวเมืองก็คือคล้ายๆจังหวัดอะ province ของ Naples เนี่ยจะเป็น province ที่อันตรายที่สุดในอิตาลีคือ
ใช่
top เบอร์หนึ่งเลย เพราะว่า
มันจะมีแก๊งที่ชื่อว่า
มันมามันมีมาเฟียอยู่ ชื่อว่ากลุ่มคาโมรามีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้ว
ใช่ ก็คือมีมานาน
และทุกวันนี้
ก็ยังมี
ยังมีอยู่นะครับผมเขาก็มีแบบพันธมิตรด้วยนะ
อืม
แล้วพันธมิตรเขาไปไกลถึง
แบบอัลบาเนีย
คาเทลของ คาเทลของอเมริกาใต้ก็คือพวกเปาโลเอสโคบานั่นเองครับผมใครเคยดูซีรีส์แล้วก็น่าจะรู้กันนะ
หลายประเทศเออใช่ rate ของการฉกชิงวิ่งราว หรือว่าล้วงกระเป๋า หรือว่าปล้นจี้อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่คือเยอะมาก ๆ นะคะ
ใครที่สงสัยว่าถ้าเกิดไว้ลงคลิป Naples เนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายสองคนเนี่ยมีสิทธิ์ไม่รอด
อืม อ่า คลิปนี้จะตั้งชื่อว่ามาเที่ยวเมืองที่อันตรายที่สุดในยุโรปจ้ะ เออ มาสู้กันปะ
แล้วอยากรู้เปอร์เซ็นต์ไหม
หืม
ในหนึ่งแสนคนจะมีเก้าสิบห้าคนน่ะที่โดนไม่ว่าล้วงกระเป๋าหรือว่าโดนปล้น
อ่า อ่ะ เลิศ เราคงไม่อยู่ในในนั้นเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าคนนะ
คนนั้นไป ตึกเขาก็จะเป็นตึกประมาณนี้นะทุกคน สีจะแตกต่างไปจากโรมนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะเราเริ่มอยู่ทางใต้แล้ว
อันนี้เริ่มอยู่ทางใต้ สีมันก็จะออกเหลืองมากขึ้น เดินตามมาไปแต่ว่าระวังมอไซค์โฉบเบาๆไปเลยค่ะ ใครที่บอกว่าในยุโรปเนี่ยของปลอมอ่ะของก๊อปอ่ะมันน้อยมากหารู้ไหมวางขายตามทางถนนทางเท้านี่มีหมดเลยนะกูชมกุชชี่ยิแซงชาแนลของปลอมเต็มไปหมดเลยนะคะเราจะเห็นคนที่ใช้ของปลอมได้ค่อนข้างเยอะเลยในอิตาลีคือวางแบบขายทั่วไปหมดโอ้คุณโอ๊คเส้นนี้ก็คือคนเยอะมาก อุ้ยตรงนู้นน่าจะเป็นทะเลนะ
ใช่
แต่ที่สวยกว่าก็คือฝั่งนี้จ้ะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเปียซ่าดีเทอร์เบซิโอนะคะ ซึ่งชื่อมันจะยากนิดนึงนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจัตุรัสกลางเมือง Naples นะคะ ก็คือเป็นปราสาทให้แก่จักรพรรดินะคะ ไม่ใช่แค่กษัตริย์นะเขาถือว่าเป็นจักรพรรดิของอิตาลีนะคะ ซึ่งจะมีรูปปั้น statue เนี่ยสองตัว รูปปั้นม้านะคะ คือเหมือนแบบเป็นรูปปั้นการแข่งขันที่เขาแบบสู้กันบนหลังม้า ตรงนู้น เดี๋ยวไปเดินไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เนี่ยเมืองอะสกปรกมากนะคะ <laughs> ไม่เหมือนที่โรมโรมก็สกปรกแต่ว่าไม่ได้สกปรกขนาดเนี้ยน่ากลัวมากนะมีทั้งกราฟฟิตี้มีทั้งขยะอะไรเยอะแยะนี่ก็คือ statue ที่ว่าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะเสียดายนะเมืองสวยๆแต่ว่าแบบ ก็มาเก็บสลักกันอย่างเงี้ยดูดิ ซึ่งเมื่อกี้เข้าไปข้างในก็คือสวยมากเป็นหินอ่อนหมดเลยนะเสียดายมากๆเลยเนี่ยดูเสาอย่างเงี้ยก็ไม่น่าไปเขียนมันเนาะเออแล้วซึ่งข้างในที่เข้าไปอะค่ะเขาก็ให้เราเข้าฟรีไม่เก็บค่าเข้าเลยถ้าเกิดแทบคิดว่านะเก็บคนละหนึ่งยูโรสองยูโรเอามาทำนุบำรุงแล้วก็คอยมี security เหมือนแบบมีการ์ดอะเฝ้าไม่ให้คนมานั่งเขียนอย่างเงี้ยเหมือนที่โรมอะแทบว่าก็คงจะแบบดีอะเออเขาสร้างออกมากันอย่างดีแต่แบบคนในประเทศเขาอะก็คือไม่ได้แบบเก็บรักษาให้มันดีอะ
แล้วก็ แต่อันนี้ไม่ได้เก่าเหมือนโรมนะ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็อยู่ประมาณเป็นหลักร้อยปี แต่โรมเนี่ยหลักพัน
เสียดายเนาะ
เสียดายเสียดายมาก
ปะโอเคเราไปเที่ยวกันต่อ
ไปเราจะไปพาไปเดินตรงแถวโคสหน่อย
อ๋อจะไปโค้ชตรงนั้นแล้วเหรอ
ใช่
กระเป๋าแบรนด์เนม
ที่ถามหากันอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ สวนก็คือไม่มีคนตัดมาแล้วหลายเดือนแต่ทุกที่ก็คือจะมีกราฟฟิตี้หมดเลยนะคุณโอ๊ค
ใช่
แล้วซึ่งเป็นกราฟฟิตี้แบบไม่สวยอะเสียดายเนาะเมืองเขาทำมาสวยนะ
อื้อหือกินชี
กินชี นี่จ้ะเดินกลับมาตึกนี้นะคะนี่เขาเรียกว่า Palazzo Reale นะคะ เป็นพระราชวังใช่ไหมคุณโอ๊ค
เป็นพระราชวังที่เขาใช้ในคิงจักรวรรดิของ Naples แล้วก็จักรวรรดิของทูซิซิลีก็คือสองซิซิลี
ซึ่งอยู่ในปี หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะคะตามวิกิพีเดียอู้สวยนะไปเข้าไปดูกันดีกว่าได้ตั๋วมาแล้วนะคะซึ่งวันนี้เขาให้เราเข้าฟรีค่ะ มีถึงสามสิบห้องนะทุกคนใหญ่มาก นี่เป็นหินอ่อนแกะสลักหมดเลยนะ ไปถึงนู่นข้างบน ยอมรับเลยว่าสวยเหมือนพระราชวังที่บาติสลาวาสโลวาเกียเธอ อันนี้เป็นโรงละครว่ะ ห้องรับแขกนะคะที่เขาสร้างขึ้นเพื่อว่าเฉลิมฉลองให้การมาถึงของ King Charles of Bourbon มาห้องต่อไปจ้ะ ห้องรับแขกอันที่สองนะคะ ห้องรับแขกอันที่สาม Throne Room ก็คือห้องที่แบบกษัตริย์ทรงงานนะคะ เขาบอกว่าภาพส่วนใหญ่ในที่นี่นะเขียนเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อย นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสังสรรค์ของควีนนะคะ ซึ่งจะมีห้องแบบนี้สามห้องจ้ะ วิวข้างในของพระราชวังนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือห้องโถงใหญ่นะคะ หรือว่า Hercules Hall นะคะ ว้าวมากอ่ะ ข้างบนคือแบบโคตรว้าว ใหญ่มาก เดินไม่ไหว
เมื่อห้าร้อยปีก่อนอะเขาทำห้อง double space แล้วอะ
ดูดิ คือตอนนี้ก็คือเดินไม่ไหวแล้ว หาอะไรกินดีกว่าใช่ไหมเออ
ใช่
อันนี้คืออีกโซนหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าไปดูนะทุกคน เพราะว่าเขาเปิดแค่แบบโซนเดียวชั้นบนชั้นเดียว
ชั้นบน
ตรงนี้อีกเป็นตึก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 อย่างเงี้ย
ตรงนี้
ก็คือไม่ได้เข้าไปดู
แค่ทางนี้ทางเดียวอะอย่างกับซอยซอยหนึ่งอะ
อืม เออ ดูดิ
ไม่อย่างกับซอยซอยซอยหนึ่งเลยอะ
คือใหญ่มาก แล้วคือตรงเนี้ยมันใกล้ๆทะเลตอนนี้ก็คือได้กลิ่นทะเลแบบสุด ออกมานะคะ เราก็จะมาลุยถนนเส้นนี้ ซึ่งคนเยอะมาก อยากให้ดูข้างบนนะคะทุกคน เหมือนหนังเลยอะ เหมือนหนังที่แบบมีระเบียงเยอะๆๆๆๆๆอยู่อย่างเงี้ย
ที่อิตาลีอะตอนที่เขากักตัวปิดประเทศเลยใช่ป่ะแล้วคน
เขาก็ปาร์ตี้กันอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่เขาก็จะคุยข้ามระเบียงกันไว้เพราะคนมันเหงามาก
<laughs> เดินผ่านมาเจอห้างทุกคน สวยมาก อันนี้หรือเปล่าที่คนชอบมาถ่ายแบบวิ่งวิ่งอ่ะ
วิ่งวิ่งนี่คือเขาขโมยของคนอื่นแล้ววิ่งไปใช่ไหม
ไม่ เขาจะถ่ายวิ่งวิ่งแบบนี้ ไม่วิ่งแบบนี้ เดี๋ยวได้เจอกันใน TikTok แน่
เออ
นี่ ตอนนี้ก็เป็นเย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก square หนึ่งที่คนมานั่งพักกันนะ แต่ก็จะเห็นได้ก็จะเป็นพวกแบบพวกแขกส่วนใหญ่นะ เพราะว่าที่นี่เขารับ immigrant เยอะเหมือนกันใช่ไหมเธอ
มีน่าจะมีคนอพยพมาอยู่
เยอะเหมือนกัน
จำนวนหนึ่ง ใช่
นี่จ้ะร้านที่เราจะมากินกันในวันนี้โคตรสวยเลยปะ ได้โต๊ะแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าให้นั่งโต๊ะอย่างเงี้ย ซึ่งโต๊ะอ่ะมันมีว่างเต็มไปหมดเลยนี่นู่นแต่ให้เรามานั่งโต๊ะอย่างงี้คืองงมากเปลี่ยนร้านก็ได้จ้ะเออถ้าจะให้นั่งอย่างงี้ก็ไม่นั่งดีกว่าเพราะตอนแรกกะจะมาแบบกินทั้งข้าวทั้งไวน์ทั้งอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ได้โต๊ะอย่างเงี้ยก็คือ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าดูเขาให้อันนี้มาด้วยนะดูดิดูดิคนอื่นเขาหน้ามาเขาก็ได้นั่งนู่น
เออ
นี่นะคะ
ฉันทำผิดอะไร
ดู เขาก็จะให้ complimentary มาเยอะมาก อร่อยไหม ขนมปังหน้าเห็ด เปลี่ยนร้านแล้วจ้า คันนี้ก็คือขับแบบทัวริงมาก
ถ้ากล้องกระตุกกระตุกก็คือเขาขับรถนะครับ
ใช่ก็คือขับรถแบบ
เรียว
ขับแบบแรงมากรถจะหลุดเป็นชิ้นๆได้ยินเสียงว่า
แล้วหนึ่งเสียวอยู่
แถวนี้ก็คือ น่ากลัวหนึ่ง ร้านนี้นะคะน่ารักมาก เหมือนอยู่เกาะพะงัน ซึ่งร้านนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นร้านที่แบบออกแนวฮิปปี้ฮิปปี้หน่อยทุกคนแทบว่าโซนเนี้ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาถึงแทบก็เลยลองมากันดูเนาะ ข้างหน้าก็คือน่ากลัวมาก ขับน่ากลัวมากที่รัก ดูดิ ว้าว
ทำไมกูต้องโดนแท็กซี่ไถตังตลอดเวลาวะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเลทกลางคืน ไม่เมื่อกี้เก้า
มิเตอร์คือ เก้าจุดห้า เขาคิดเท่าไหร่
สอง
สิบสอง